กล้ารอโฮโลอย่างกล้า เกมเนี้ย
ยังผมไม่ค่อยชอบพี่ถึงทุกเกมเลยอะ
หรอ แบบไม่รู้ว่ะเกมนี้
ใช่
mechanic ของโฮโลมันแปลกกว่าเกมอื่นนิดนึงอ่ะ
จริงเหรอ
มันพี่รู้สึกปืนมันนิ่งกว่าแบบมากๆไม่รู้ทำไมวะ
ผมชอบ red dot มากเลย
เออ
เฮ้ยเรายิงโดนด้วย
เฮ้ยชิดแล้วไอ้เหี้ย ชิดหน้ารั้วขวาชิดหน้ารั้วขวา
ลูกขวาเหรอตัวเดียว
ใช่ใช่ใช่ชิดแล้วชิดแล้ว เฮ้ยโดดเข้ามาแล้วฝั่งขวาโอ้โห เพื่อนตาย 3-4 ตัวโดนตัวเดียวทีเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันซ้ำไป8
โอมเหรอ
ตัวเห็นปะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กูเจ็บว่ะกูเจ็บว่ะกูเจ็บว่ะต้องนอนก่อน โอ้โหระเบิดมาอีกโอ้แย่แย่แย่จัด
ยังอยู่ซ้ายตายสองอ่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะเอเข้ามาแล้ว โอ้เกมนี้โดนเร็วมากเลยว่ะ
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันโถมขวานะมันโถมขวา
ใช่ใช่ใช่มันเล่นขวาเยอะมาก เพื่อนเนี่ยเพื่อนที่อยู่บนป้อมตายฝั่งขวาเยอะมากเลยอ่ะแป๊บนึงนะพี่ว่าพี่ต้องเป็นตัวยิงจากไกลๆแล้ววะ ผมหนึ่ง ผมสอง โอ้โหรถถังยิงพี่ โอ้ตัวประเด็นเลยมันคือรถถังวะพี่ว่า
เสียแล้ววะ เชี่ยบอมเอนี่ไหม
โอ้หนักว่ะกล้าหนักมาก
ไม่เป็นไรพี่บอมเอมันอย่างนี้แหละ
โอ้เสียแล้วไม่ต้องเข้าแล้วพี่ว่า
อ๋อ ตอมละ
ยอมว่ะยอมเลยอ่ะ คือมันเอาหนักจัดเลยอะบอมเบย์อะ
อ่ะ เออ อัน
โอ้โหหนักหน่วงจัดอะไม่ได้ยิงใครเลยอะ
โอ้
คือแบบไม่ได้ยิงใครเลยอะบอมเออะ โอ้โห
ไม่โถมไม่โถม
ไออาร์มพี่ว่ามึงต้องเล่นตัวปักเกิดว่ะฝั่งกันอะแล้วก็เวลาเกิดอะปักเกิดแถวๆแบบเอาง่ายสักจุดหนึ่งที่แบบให้พวกพี่แบบได้เล่นกันอะเกิดมาได้อะเออ
ผมจัด
นี่ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
อ้าวชิบหายกูทำอะไรอ่ะ นี่กูหลงทาง
วิ่งมาแล้ว
ไปไหน
พี่ <laughs> พี่ถอยไปไกลสุดเลยอ่ะ เข้าซ้ายเยอะเข้าซ้ายเยอะฝั่งกล้าเยอะมาก เฮ้ยเฮีย โอ้โห แม่งเดินออกรอบนอกมาสองตัวยิงกูฟรีสัสๆเลยอะ เอออาร์มจุดนี้เล่นหมอก่อนได้น้อง คอยไปเล่นตัวเกิดตอนอีกจุดหนึ่งจุดเนี้ยหมอจำเป็นอยู่ ล้ม อุ้ยไอเชี่ยว่าหลัง C2 แล้วไอ B2 แล้วตรงนี้ B2 โดนอย่างเร็วอ่ะ โห สาม เฮ้ยโอ้โห
ได้เหรอพี่ตรงไหน
อยู่ข้างบนว่ะ มีสโมกป่ะอาม
แป๊บนึงโป๊ะได้
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเยอะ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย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  โอ้ B2 มันหนักจัดเลยว่ะก้า
กำลังไปพี่
เออมันเอาหนักเลยว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
B1 ก็โดนหลังคาเต็มเลยเห็นละ ล้มหนึ่ง ล้มสอง
ต้องได้B2ว่ะพี่ อุ้ย สวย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  สวยเลย
อุ้ยไวมาก
อ่ะไวจังอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยก้าทุกอย่างมันผิดเพี้ยนไปแล้วก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ทุกอย่างมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากตอนนี้
พี่ก่อนเป็นเรื่องน่าเศร้าจริง
โอเคพี่ตายโซน ก็ตัดมาได้เยอะอยู่ พี่ว่าพี่ต้องไปยื้อตรงโซนบ้านหน้าหน่อยวะเลือกก่อนหลังไหนดีวะ แต่หลังนี้ดีอยู่
ใช่หรอ อ้าว
ผมหนึ่ง ผมสอง ผมสาม
เดี๋ยวไปเยื่อขวาด้วย
ซ้ายกำลังเดิน
มันวิ่งจะผ่าโกดังไป มันวิ่งไปโกดังแล้ว
มันใส่เลยใช่ปะ
ยัง มันจะแง้มขวามันจะแง้มขวา
อุ้ยเฮียรถถังอีกแล้วอ่ะ อุ้ยรถถังมันเอาเยอะจังวะ
กลาง โอ้กลางเมืองตัวนึงอ่ะ
กูโดนอะไรวะเนี่ยเกิดมาหู มาถึงหน้าขาวเลย
นะ
โอ้โหเหลือหนึ่ง อ๋อซ้าย
ดูด้วยพี่
อุ้ยยากนะด้านซ้ายมีไม่นะอยู่ข้างในมือไงอาม
เฮ้ยอ้อมขวาไปมันอ้อมขวาไป
ในห้องอาม
ขวามันอ้อมขวามันอ้อมขวา
ออกพี่
ล้มอาม พี่รักไก่ลงมาแล้วพี่รักไก่ลงมาข้างล่าง
ไม่ไฟไก่มากอ่ะ
ล้มหนึ่ง
หน้าพี่
ล้มสอง ล้มสาม ล้มสี่
มันอ้อมอยู่มันอ้อมบ้านเราอยู่ มันเข้าหลังไอ้โกดังนะ
โอเคก็ เข้าอย่างวะกะ
เข้าแล้วหมดแล้ว ตายสองหลังโกดัง ผมไม่รู้มันมาเกิดยังอ่ะ โอเคน่าจะหมดละ
โอ้โหเยอะมาก โซนพี่แต่ละ เยอะสุดแล้วว่ะโคตรเยอะ เฮ้ยแต่ว่าพี่ว่าเราพอยื้อได้เยอะอยู่นะเว้ยช็อตเนี้ย พี่ว่าเอาให้เหลือสัก100อ่ะน่าเจ๋งมากเลยว่ะ
ว่า เออพอสักร้อยปะ
เออ
ยาวๆไป
ถ้าตอนนี้เลยมันเร็วไปหน่อยอ่ะ
แล้วตอนนี้ก็เจอกันที่นู่นแหละอันสุดท้าย
ปักเกิดหน้าบ้านนะ
โอ้โห
ทำไมไม่กิน
อย่าเยอะอามเล่นเลยเล่นเลยอาม แค่คอยปักเกิดไว้ให้เกิดได้ง่ายก็พอแล้ว
ได้
เราฝั่งรับไว้ไม่จำเป็นต้องชก โอ้โหระเบิด100 ล้าน100 ล้านมาลูก กล้าเลยพี่โอ้โหในห้องในบ้านหน้ามึงไอ้อามปักเกิดไว้ในบ้านมึง
ยิงมาจากข้างหลังอ่ะ
เออ ไอ้ปักเกิดไปยังใช่ไหม
ผักแล้วพี่
โอเคเรายื้อซ้ายเพื่อนเรายื้อซ้ายเพื่อนเอาให้ได้เอาให้ได้ ผมเพิ่งกดใช้ skill ไปเสียดายวะ
ได้นะเนี่ยก็ได้นะ
ซ้ายกำลังจะเอาแล้วนะ ไอเหมือนฝันล้มแล้ว ล้มสอง ล้มสาม โอ้โหแม่งมีตัวเดียวอยู่ในบ้านกู
ได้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 
สวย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 พี่ยื้อซ้ายสุดเอาไงฮะเอ็งเล่นไปเลยเฮ้ยเชี่ยรถถังมาว่ะ
เข้าพอย เข้าพอยเยอะ
เฮ้ยพี่ตัวหลังไอ้เชี่ยตัวเดิมเลยไอ้สัตว์
ผมปักเกิดตรงพอยต์ผมปักเกิดตรงพอยต์ โอ้ยมันเอารถถังเข้าพอยต์
เฮ้ยเฮ้ยซีโดนซีโดนโดนหนักเลยโดนหนักเลย
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ชิป
แล้วก็รถถังเข้าไปจอดตรงไหนบ้าน
ที่เรา ว่าเราต้องถมเข้าไป
พยายามยิงให้อยู่ โอ้โหไม่ทันเลยว่ะ ไม่มีภาพเลยอ่ะ
ได้อยู่300
โอ้โหเหลือ300ว่ะกาเชี่ยโคตรเยอะอะ300คือเยอะมากอะ ฉีดล้มหนึ่ง ล้มสองล้มสาม ล้มสี่โอ้โห
ไม่ถูก ไม่ถูก
ตัวขวายิงอีก อามไอ้นี่ได้เลย ไอ้นี่ได้เลยอามหมอตรงเนี้ย อุ้ยรถถังมาอีกแล้วเฮีย
รถถังเข้าบ้านแล้ว
จะไปดีสอง มันจะไปดีสอง โอ้โห
ดูผมอีกแล้ว
จุบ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 
โอ้โห เป็นล้าน
ต้องอยู่
ล้ม
ให้ได้
โอ้ยรถถัง
เอ้าก็ตายข้างนอก
โอ้ขวาบน หมอ ต้องมีกู
กันซ้ายให้กันซ้ายให้
ผมรู้ได้พี่
ไม่นะกูเกิด
โอ้ยรถถัง3 คัน
เยอะมากเยอะมาก
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห ไอ้กล้าเข้าโซนได้ปะกล้าอยู่ขอบวงใช่ปะ
รอ
ผมอยู่ในโซนพี่
พี่รอ ไปกล้า
มา
เกิดผมได้นะเกิดผมได้นะ
เออ
เออเกิดไม่ได้แล้ว
ล้มหนึ่ง
ไป ล้มอีกหนึ่ง
ล้มสอง ล้มสาม ล้มสี่ อีกตัวนึงกล้ายิงคนนี้เออสวยกล้ารอ
หมดแล้ว หมดแล้ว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 
สายบอลมากล้าสายบอลมา
เฮ้ยข้างนอกข้างนอก
พี่เจ็บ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 เจ็บเจ็บ
คอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์3 ตัว
โอ้ไม่ไหววะ
โอ้เยอะไปว่ะพี่เมื่อกี้ ได้แล้วว่ะเกือบแล้วว่ะพี่เมื่อกี้
โอ้
แต่กำลังไปเยอะอยู่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ผมออกซ้ายนะผมออกซ้าย
เออ
ครับ
ซ้ายเหมือนกันกล้าเรายื้อซ้ายยาวไว้มึงจำที่เราเล่นเมื่อวานได้ปะที่เราจะบุกขึ้นไป
อ่า
C1 จังหวะ2อะไอ
อ่า
D1 อะ
ระวังเนียนใกล้ด้วย
หินนี้ตัวหนึ่ง
เข้ามา
พี่ตามอยู่กล้าพี่ตามอยู่ พอไหม
พี่
ล้มหนึ่งกล้าอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ต้น
เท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 ดูขวาอยู่ดูขวาอยู่ ซ้ายเรา
ซ้ายมา
ล้มหนึ่ง
ซ้ายตัว
โอ้ซ้ายใกล้
ผมจุบได้ผมจุบได้
เหรอเฮ้ยกูตายนอกโซนตายนอกโซนตายนอกโซน
โอ้ตายนอกโซนตายนอกโซนตายนอกโซนไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยไอ้อาร์มเอาปักเกิดไปดิไปปักเกิดตรงขอบวง
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
ได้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 
อาร์มมาปักเกิดปักเกิดขอบวง ไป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 
กำลังไป มันเอารถถังมาแล้ว
เฮ้ยเอางี้มึงไหลไปก่อนกูต้องช่วยที่สองก่อนตอนนี้กูจะไม่ให้มันแตก
อ่า อ่า
ล้มหนึ่ง
โอเคผมไปซ้ายให้ผมไปซ้ายก่อน ผมว่ายังไงก็ต้องไหลไปให้ได้วะ
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเดี๋ยวพี่เล่นตัวยื้อเอง เอาไปหนึ่ง โอ้โหแม่งชิดเยอะมาก
แล้วแม่งเอารถถังมาปิดเลยอ่ะ แม่งไม่ให้เราไป
ล้ม
มันไม่ให้
แม่งไปจริง โอ้โห เหี้ยจัด
โอ้ นอกเต็มเลยวะ เชี่ยหมอคนนี้มันน่ารักกับกูจังวะ ล้มอีกหนึ่ง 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 ล้มอีกหนึ่ง
ปากเกิดซ้ายนะ
ผมเนี่ยเข้าดีหนึ่งก่อน
ล้มอีกหนึ่ง
ผมจะเข้าดีหนึ่งให้
สแกนได้
แต่ซ้ำศพ
ซ้ายเข่า
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ยมีใกล้
พี่เกิดอยู่ใกล้พี่ก้า
ตรงนี้สวยเลยตรงนี้สวยเลยเฮ้ยข้างบนหัว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปดิ
วาง
โอเค
ผมนิ่งอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเรา
ยากว่ะ มันนั่งมัน
โอ้โหเฮีย
นอนมันนอนมันนอนมันนอนเนียน
ได้ผมได้ผมได้ผมยุบ
ไป
กล้าพี่ว่าพี่ต้องกดอติดีสองไว้อีกสักแป๊บนึงอ่ะ
พี่จะกดเหรอ
เอออีกสักแป๊บนึง ถ้ายื้อได้อีกอ่ะพี่ว่า80พี่จะกดละ เฮ้ย โอ้โห
ปักเกิดไว้ตรงนั้นนะพี่กา
หมอโยกูปะวะหมอ
ตรงนี้เราตายเลย
ได้
ไม่มี ดีสองยังได้อยู่เพื่อนยุสุดตัวอยู่
ได้
แล้วผมต่อยตรงนี้
กำลังกระโดดแล้ว ล้ม
ผมมาดีหนึ่งแล้ว
ดีสองกำลังโดน
มันกำลังกลับมา
ล้มหนึ่งล้มสอง ล้มสาม
ปักเกิดตรงนี้
ล้มสี่
เฮ้ยดีสองเราได้ป่ะพี่ให้ผมกลับไปช่วย
ล้มห้า ได้พี่เยอะอยู่
ผมไปช่วยป่ะ
ล้มหก
รถถังมันไปแล้วว่ะ
ล้มเจ็ด
สวยจัดพี่
แปด
โอ้โหพี่กิน
เยอะมากเยอะมากข้างในเยอะมาก
ผม ไม่คอมแบทแป๊บนึงโอเคผมมายื้อช่วยเลย
พี่รอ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 
โอ้โหแม่งรถถังมาเลยว่ะ
ลงไปหนึ่ง
สวยจัดพี่สวยจัด
รถถังเยอะมาก ลงไปหนึ่ง
สวยจัดพี่
ขี้คนเยอะไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมดูขวาให้ผมดูฝั่งขวาให้
รถถังยิงหนักมากอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยโมไม่เหี้ยเฮ้ยกล้าพี่ต้องอันตีว่ะ
ฮะ อันติเลยพี่อันติเลยอันติเลย
พี่กำลังเกิดพี่กำลังเกิดถกให้หน่อยถกให้หน่อยดีสองสวยหน่อย จังหวะนี้จังหวะเดียวเลย
ไม่มีรถไม่มีรถ
ตรงอยู่พี่ตรงอยู่พี่ตรงอยู่พี่
กดไปยังอ่ะพี่
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว กดไปหนึ่ง กดไปหนึ่งลบสอง
มาแล้วมาแล้วอันติมาแล้ว
ลบไปหนึ่ง
แม่งถอยแล้วแม่งถอย
ตายเยอะตายเยอะ
เออ
ได้
ได้มาสี่ได้มาสี่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ได้อยู่ได้อยู่มันถอยไปถอยไป
เฮ้ย โอ้โห นักหน่วงจัด
เดี๋ยว โอ้แม่งนอนแม่ง
เกิดผมได้นะเกิดผมได้นะ
ไม่ได้หรอพี่แต่ได้อยู่หมายถึงว่าเรามันเหลือแค่40เองอะ
เราแตก
ไม่เป็นไรช่างมัน
ถือว่าครบแล้ว
เชื่อเมื่อกี้ตอนที่พี่อันติแล้วเพื่อนดันเข้ามาชนะร้อยเลย
150 ได้
ไม่จะเหลือแค่ประมาณ60คนเองอะเมื่อกี้เสียดายว่ะ เพื่อนมันไม่เข้ามาเฮ้ย โอ้โหรถถังไอ้เหี้ย
เกิดตรงผมนะพี่
เออ
เฮ้ยเฮียมันหัน ปืนใหญ่เข้าใส่
งาม ไม่ชิดว่ะ
ไปแล้วพี่เลยพี่เลย
ไอไม่เกิดใช่ไหม
มี ปาเกิดตรงแถวนี้
ใช้เกิดมาอามใช้เกิดมา พี่ต้องยิงพี่ต้องยิง
เดี๋ยวมาหลังว่ะ วะ
ต่อไปหนึ่ง ต่อไปหนึ่ง
ที่หลังขึ้นมา
โอ้โห รถถังอีกแล้วอะ เฮ้ยอีโดน อีโดนอะไรวะ
มันเนียนมันเนียน
ตัวแล้วเหรอ
โอ้
เนียนเนียน
ล้มหนึ่ง
กลับเลยพี่กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ล้มสอง โอ้โห
สองตัว
กูต้องการหมอ
กำลังเกิด
โอเคสวย
กำลังเกิดเข้าไป นอนเนียนอยู่มันนอนเนียนอยู่
มาเกิด
ได้อีกหนึ่ง
ตายสองตายสอง
ตายหมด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 
สวยมากก้า ได้อีได้อีขึ้นได้อีขึ้น อันตีมันอันตีมันอันตีมันออกรอบๆได้
มันปักใหญ่มันปักใหญ่อยู่ในโกดังพี่มันปักใหญ่ในโกดัง
โอ้งานเข้าว่างั้นอะเคลียร์ไม่ได้ว่ะตอนนี้
ปักใหญ่ปักใหญ่ในโกดัง เดี๋ยวผมมันตีคืนให้
พี่ดันกลับพี่ดันกลับพี่ดันกลับมาได้น้อยมาได้น้อยมาได้น้อย
โอเคมันได้น้อยโอเคงั้นผมยังไม่กดนะ
ใช่ใช่มาได้น้อยมาได้น้อยเราได้เราได้เราได้ยังไงอยู่
เชี่ยแม่งปักใหญ่อีกแล้ว
เขาต่อน้องล้มสอง ล้มสาม
อีกตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่งตรงหิน
ล้มสี่
เชื่อผม
ล้มห้าแล้ว ล้มหกแล้วเอ้ยเชี่ย อ้อ สุดตัวว่ะ สุดกำลังที่มี ล้มอีกหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง สวยก้า
เอ้ย
ล้มอีกหนึ่ง
เฮีย เอาดิหมดแล้วเนี่ย ใครวิจัยต่อได้ปะเนี่ย เราต้องไปเคลียร์จุดเกิดใหญ่มันอะ
พี่มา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 
ไม่อยู่บนอาคาร บนตึกบนตึก
ล้ม
เป็นร้อยเลยพี่กินบน ขึ้นไป ผมจะขึ้นไปเคลียร์พี่
โอ้โห
โอ้ไม่ทันว่ะ
พี่ว่าจังหวะนี้พี่จะไปเกิดในชั้นนะพี่ไปปักเกิดใหญ่ไหมพี่มีเกิดใหญ่อยู่
เฮ้ยมันตายเยอะมากนะ
เกิดใหญ่พี่8,000ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
คนเราเยอะอยู่
ปักเหล็กไว้นะ
ปักแล้วพี่ปักเกิดใหญ่แล้วพี่ปักเกิดใหญ่แล้วเกิดมาเลยเกิดมาเลย
โอ้
โอ้ย
ไม่ได้ เราโดนหมดแล้ว
พี่ปักเกิดใหญ่ไปแล้วนะในซ้ายอ่ะ
พังวะ
ไม่เกิดดิวะเพื่อนหรือเกิดดิเกิดไอ้เกิดใหญ่ดิ โอ้โหเกิดใหญ่เกิดใหญ่โดนยิงแล้ว
เกิดอยู่เกิดอยู่เหยียบเหยียบเหยียบต้องมาเหยียบบอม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 
เหยียบแล้ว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  ล้มหนึ่ง โอ้โหเยอะมากพี่ตายว่ะ
ผมเหยียบอยู่พี่ขอคนเหยียบว่า ไม่ทัน
โอ้เพื่อนปักเกิดใหญ่ข้างนอกว่ะ พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่
ตายไหมตอนนี้ไม่ตาย เหยียบไว้เอา
โอ้โห คือมันเหยียบอยู่ข้างในโคตรเยอะอะก้า
อยู่ตรงเจนนั่นแหละผมว่า
นี่มันเอารถถังมาตรงนั้น
อืม โอ้โหกล้าเลยคนเล่นรถถังทีมเขาว่าเห็นปะฟรีว่าแม่งยิงไป78ตัวก้า78ตัวจากรถถังนุ้ย เชี่ย
ดูเดี๋ยวมันไม่ตายเลยดูดิ ตายเป็นหนึ่ง
คือรถถังแม่งของจริงอ่ะพี่บอกเลย ดูกล้ายิงดิพี่ยิงดิ100ประตูอ่ะไอ้เหี้ยฟรีว่าแม่ง เซอร์เบอร์กึมกึ่ยอ่ะ ที่พี่โดนมันยิงไปแบบเยอะมากอ่ะด้วยรถถังอ่ะคือตายเพราะมันแบบไม่ต่ำกว่า5-6 ตัวแบบตายแบบช็อตฟรีๆด้วย
โอเค ไปพักแล้วพี่เจอกัน
ไปแล้วเหรอ